ไม่อยากกินเดี๋ยว ไม่อยากกินเลย อู้ แล้วแต่เนี่ย อี ไม่ได้ค่อยตักอะเดียวไปหมดแล้วแต่เนี่ย เอาแซ่บ ต้มไก่ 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 เอาในกีตาร์กูเนี่ยวะ โอ้ยอะ กีตาร์ใครเอาไปไหน กีตาร์หายบัดนี้ กีตาร์หาย เอาอีกแล้ว เอ้ย เอาช้อนเอาดีกว่า แสบจอกว่ะ ม่วงหลายเกิน บ่ดีต่อสุขภาพ เพราะมันจะขี้แตกกันเอง น่าแซ่บ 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 น่ากินนะ ให้ตักหมดเลย เนี่ย อร่อย นั่งกินนี่แหละ กำลังเห็นคนกำลังเห็นผัก แกงต้มไก่ มันคือต้มไก่ เห็นไหม ต้มไก่กับข้าวเหนียว
แม่น เอาคูณ 10 ก็พอ
น่ากินว่ะ คูณไปเลย
หลายโพด คูณ 10 ก็พอ คูณฮอด 20 30 คูณ 10
เอาก้อนนี้ไง ก็กับเบอร์จะพอก็เหลือ
เบอร์
น้องติดเอียงวะ อร่อย ของแซ่บของแซ่บ มากินของแซ่บค่ะ ต้มไก่ต้มไก่ อร่อย อร่อยมากเลยท่านผู้ชม ต้มไก่ใส่กับหยังกับ มันผักหยัง แกบอกว่าต้มไก่ ขอไปเลยว่าต้มไก่ จะหาสิ เนี่ยมันไม่ค่อยจะมี มันอร่อยมากเลย